ลายต้องใหญ่ขนาดนี้เลยไหมล่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเมือง Galveston อยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราอ่ะพาพวกเอ่อพวกคุณอารัตนะคะมาชม dolphin <laughs> ก็คือปลาฉลาม ก็คือของปลาฉลามเอ้ย ปลาโลมาดูปลาโลมา แต่ว่าเราอ่ะไม่ไปกับเขาเพราะว่าเราไปมารอบนึงแล้วแล้วแบบเราอยากไปถ่ายรูปในเมืองอยากให้เพื่อนๆเห็นในเมืองนะคะ ว่าเป็นยังไง เพราะว่าคราวที่แล้วอ่ะ เราไม่ได้เดินเข้าเมือง
เข้าเมือง อืม ทางนี้ก็เลยต้องแบบ
แยกกับเขาเราก็ไปกันสองคน ให้เขาไปนำ
ซึ่งไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษได้
ก็สเน็กฟิตฟิต โอเยสโอเคถ้าเขาช่วยไปไหนก็โอเยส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 ไปไปเขาไปดูในเมืองกัน
ติด สวยมาก
ดีไม่ใช่บรรยากาศนะชาย
ผู้ชาย
ชายเห็นไหมชายเป็นสีเหลือง เห็นไหม
ไหน
นี่
<laughs> ไปค่ะ อุ้ยนก คนกลัวนก กลัวมันทำไมเธอก็นกเหมือนกันไม่ใช่หรอ กลัวมันทำไมเธอก็นกเหมือนกันไม่ใช่หรอ มาอยู่ร้านเค้ก
เป็นร้านไอติมร้านไอศครีม
อ๋อไอศกรีม
บูเบลอีกแล้ว ไม่ใช่ไอติมปะวะ
ฮะ
ไม่ใช่ไอติมปะวะเหมือนไม่ใช่ไอติมเลยอะ
แบบเป็นร้านแบบ
มีไม่กี่อันเอง
ฮะ
มีไม่กี่อย่าง นะคะ หลังจากที่เราซื้อไอติม Bluebell มาเป็นร้าน Bluebell เนาะ อันนี้คือ crazy อะไรสักอย่าง
มันเหมือนเอาดินน้ำมันของเด็กเล่นมาผสมกันนะแล้วแบบสีเหมือนมาก แล้วคือมันขมๆที่ปลายลิ้นอะแต่ว่ารสชาติมันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น แต่ว่าสีแต่ละสีอะรสชาติมันไม่เหมือนกัน สีฟ้ามันจะออกแบบขมปลายลิ้น แต่สีแดงอะมันจะออกแบบหวานอะ
อืม
มันแปลกๆไงไม่รู้อะ
แต่รวมๆแล้ว
ก็ อืม ก็โอเคอะชิมสีเหลืองกันสีเหลืองแบบ ไม่รู้อ่ะ มันแบบเหมือนเด็กเล่นอ่ะ ดูดิ ดูสีมัน
เหมือนของไทยเลย มันใช่เรื่องไหมเนี่ย
ราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ กี่เหรียญ
พันสองอะที่ไทยอะ
ถ้ารวม
ถ้าราคาไทยนะพันสอง
แล้วถ้าเป็นที่ไทยอ่ะ
ร้อยห้าสิบ
เอานี่เราเอาของจากไทยมาขายได้แล้วนะ แบบแนวแบบทะเลหน่อยๆอ่ะ
อยากเปลี่ยนเสื้อแล้วอะร้อน ร้อน
ซื้อเสื้อใหม่นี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 ่
โอ
เปลี่ยนแล้วอยากถ่ายไม่ใช่หรอ
้ ปลาฉลามเขาบอกปลาฉลามอาเรียล
ของจริงใช่ไหม
ของจริงมันเรียว
ไม่ให้น้องเกิดเลยอ่ะ
ปิด
โอเค <laughs> เดี๋ยว อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ปิด
ปิด ปิดอะไร
ได้ยินไหมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอช่องตัวเองเหรอ
เกมสุวรรณนะครับ อย่าลืมกดไลค์เกมสุวรรณ
เกมสุวรรณนะคะ
มานะครับ
ของเราอะไรนะ ไม่ของเราไม่มีช่องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนไว้ข้างล่างนะคะเห็นไหมคะอย่าลืม
เดี๋ยวก็จะใส่ลิงก์ให้ของเกมสุวรรณด้วย
กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอลาไปก่อนนะครับไว้ติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ